สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ Coco Channel ครับ อาพอดี มีพี่ข้างบ้านนะครับเขาให้ notebook มาช่วยดูตัวหนึ่งนะครับ เป็น notebook ของ Lenovo นะครับเขาบอกว่าเขาซื้อมาใช้นานมากแล้วนะครับ ปัญหาตอนนี้คือเครื่องมันอืด นะครับ อยากจะให้ดูว่าสามารถทำยังไงหรืออัพอะไรได้อีกบ้างนะครับ กับ notebook ตัวนี้ ผมก็เลยจะเอามาลองเช็คดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้ notebook ตัวที่ว่าเนี่ย Lenovo ตัวเนี้ยนะครับมันมัน เก่าขนาดไหนนะครับ แล้วเราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ ผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
นี่นะครับ notebook Lenovo ที่ว่านะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้รุ่นอะไรสเปคอะไรนะครับ นี่นะครับเป็นรุ่นอ่า Lenovo นะครับ จี สี่ศูนย์ แปดศูนย์ นะครับอ่ารุ่นนี้ M เอ็ม เอฟ จี Date นะครับว่าวันที่ สิบห้า เดือน สอง ปี สองพันสิบ นะครับ อ่าปี สองพันสิบอ่าตอนนี้ก็ปี สองพันยี่สิบสอง ก็ สิบสอง ปีแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ สิบสอง ปีแล้ว ครับสเปคมันเป็นยังไง เดี๋ยวมาเปิดดูกันนะครับ นี่นะครับผมเปิดเช็คสเปคคร่าวๆแล้วเป็น ไอ ห้า Gen ห้า นะครับ มีการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี นะครับแรมสี่กิกฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทราไบต์นะครับตัวนี้สเปคถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนั้นจะรู้สึกจะเป็นตัว Windows Windows แปด นะครับ ตอนที่พี่เขาซื้อมาเป็น Windows แปด แล้วก็ตอนนี้เอามาจะให้ผมมาลง Windows ใหม่นะครับ ลองเช็คแล้วมันมันค่อนข้างอืดแล้วล่ะ เขาอยากได้เป็น Windows สิบ นะครับ ผมก็เลยลองลง Windows สิบ ดู ซึ่งมันก็อืดนะครับ ก็เลยแนะนำพี่เขาไปว่า เดี๋ยวมาลองเช็คดูไหมว่ารุ่นตัวเนี้ยสามารถอัพอะไรได้บ้างนะครับ อัพได้สองอย่างนะครับ คือ หนึ่ง คือเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์หรือว่าเพิ่มฮาร์ดดิสก์เป็น SSD นะครับ และก็สองก็คือเพิ่มแรมนะครับ จาก สี่ ก็เพิ่มเป็น แปด นะครับ ผมก็เลยแนะนำไปว่าให้เพิ่มก็ได้นะครับ เก็บตัวเก่าไว้หนึ่งเทราไบต์เก็บไว้นะครับ เพื่อไว้เก็บข้อมูล แล้วเพิ่มอีกสักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ซึ่งเป็นตัวต่ำสุดของ SSD SATA นะครับ เพราะของรุ่นตัวนี้มันมันจะไม่มีสล็อตที่เป็น เอ็ม ทู นะครับ มันใช้ได้เฉพาะฮาร์ดดิสก์ที่เป็น SSD SATA ซึ่งสามารถเอามาแปลงใส่ในช่องของ cd-rom ได้ นะครับ ใส่เพิ่มอีกตัวนึงได้ แล้วแรมมันมีอยู่สองสล็อต สล็อตนึงมีสี่กิกแล้ว เพิ่มอีกหนึ่งตัวอีกสี่กิกก็เป็นแปดนะครับ ก็กำลังดีเลยนะครับ ผมก็เลยจัดการสั่งของนะครับ แต่ตอนก่อนจะสั่งนะครับ ถ้าเราเช็คแล้วเหมือนที่บอกครับ ในการจะอัพ อัปเกรดพวกเครื่องต่างๆเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ ขอเครื่องมาก่อน ขอแกะดูก่อนว่ามันสามารถอัพได้จริงไหม อัพฮาร์ดดิสก์ได้จริงไหมอัพแรมได้จริงไหมนะครับ ตัวนี้เช็คคร่าวๆจากหน้าอินเทอร์เน็ตอัพได้ ผมเลยขอตัวเครื่องมาแล้วเอามาเปิดฝาหลังดูนะครับ เพราะตัวฝาหลังอ่ะมันก็แกะไม่ยาก นะครับ ฝาหลังรุ่นนี้แกะไม่ยากเลย ผมก็ขอฝาหลังมาเออขอเครื่องมาแล้วก็เอามาแกะฝาหลังดู แล้วก็เห็นว่ามันสามารถเพิ่มได้จริงนะครับ ทั้งแรมทั้งฮาร์ดดิสก์นะครับ ผมเลยสั่งของมา นี่นะครับของที่ผมสั่งมาจะเป็น Hard Disk SSD SATA นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกตัวหนึ่งนะครับ เอามาสำหรับลงอ่า โอ เอส นะครับ แล้วก็แรมเป็นแรมตัวนี้จะเป็นแรม ดี ดี อาร์ สาม สาม แอล นะครับ สาม แอล อ่า สี่กิก bus พันหก นะครับตัวแรมนะครับเช็คกับตัวเก่าก่อนตัวเก่าใช้ bus อะไร พยายามซื้อเป็น bus ตัวเดียวกันนะครับ ถึงแม้ว่าบางครั้งอ่ะ คนละ bus กันอ่ะมันก็ใช้ได้ในทางทฤษฎีนะครับ แต่เวลาปฏิบัติจริงบางครั้งเอามาเสียบแล้วอ่ะสล็อตมันไม่รับนะครับ เป็นไปได้เช็คดูว่าในตัวเครื่องอ่ะใช้ bus อะไรอยู่นะครับ พยายามซื้อให้เหมือนกันเลย จะดีที่สุดนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาที่ทีหลังนะครับ แล้วก็ตัวไอ้ตัวนี้จะเป็นตัว เขาเรียกเป็นตัว บล็อกเปล่าที่ใช้ใส่แทนตัว CD-ROM นะครับ โดยเอาฮาร์ดดิสก์เนี่ย SSD เนี่ยใส่ในตัวนี้แล้วก็ใส่ในช่อง CD-ROM แทนนะครับ และถอด CD-ROM ตัวเก่าออก โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลย อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราจะสั่งไอ้ตัวนี้นะครับ เวลาเราเราจะสั่งตัว เวลาจะสั่งอ่ะเราต้องวัดขนาดนะครับ โดยวัดขนาดด้านหลัง นะครับวัดขนาดด้านหลังตัวนี้เดี๋ยวผมแกะมาให้มาให้ดู นี่นะครับ อันนี้ผมสั่งจาก Lazada มานะครับ นี่เวลาเราสั่งเราต้องวัดด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็สั่งไป ก็คือเราวัดเลยถอดไอตัว ซีรอมตัวเก่ามาแล้วเราก็วัดว่าขนาดมันเท่าไหร่ นะครับ ผมไอตัวนี้ผมวัดมาจาก ตัวซีรอมเก่าแล้วซีรอมเก่ามันเก้ามิลนะครับเก้ามิลผมก็เลยสั่งตัวขนาดเก้ามิลมา นี่นะครับ ขนาดมันจะมีบอกบอกเอาไว้นะครับ นี่เก้ามิลลิเมตรนะครับ ต้องสั่งให้ถูกไหมเรามาใส่ไม่ใส่ไม่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย อ่า Lenovo ตัว จี สี่สิบ แปดสิบ ตัวนี้นะเวลาแกะนะครับ มันสามารถแกะอย่างนี้นะครับ มันจะแกะจากชุดฝานี้ได้อย่างเดียว เรา เราไม่ต้องแกะหมดทั้งอันนะครับ ไม่ต้องแกะหมดทั้งอัน เราแกะแค่ฝานี้ แต่ก่อนที่จะแกะ notebook นะครับ ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ตาม ถ้าสามารถถอดตัว แบตเตอรี่ได้ถอดก่อนนะครับ นี่รุ่นนี้แบตเตอรี่ยังอยู่ข้างนอกอยู่นะครับ ถอดเลย นี่นะครับ ถอดออกมาก่อนเลย แต่แล้วถอดรุ่นนี้นะครับ จะมีน็อตอยู่สองตัวคือตัวนี้ กับตัวนี้ นะครับ ถอดได้เลย โอเคนะครับ เสร็จแล้ว จับแล้วดันลงมาข้างล่างครับ ดันเข้าหาตัวถ้าถ้าถ้าเรานั่งฝั่งนี้นะ ถ้าเราอยู่ฝั่งนี้ดันเข้ามานะครับ นี่แค่นี้เองเห็นไหมครับ มันจะหลุดออกมาเลย แล้วก็ดึงออกมา นี่นะครับ แค่นี้เอง หลุดแล้วนะครับ เสร็จแล้ว นี่ตัวฮาร์ดฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะครับ อันนี้เราไม่ต้องแกะนะครับ เพราะว่าเราจะเก็บมันไว้เป็นตัว backup ข้อมูลไว้ ตัวสล็อตแรมเพิ่มได้อีกหนึ่งหนึ่งตัวนะครับ ส่วน CD-ROM ปกติแล้วนี่ครับน็อต CD-ROM อยู่นี้ นะครับ แกะเลย แล้วก็ดันออกไปเลยครับจะดันออกไปฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับออกแล้ว นี่ นะครับ นี่เหมือนที่บอกครับก่อนที่จะสั่งซื้อเราต้องวัดขนาดตรงนี้ก่อนนะครับนี่นะขนาดต้องเท่ากันเนี่ยนะครับขนาดต้องเท่าเท่ากัน นะครับไม่งั้นมันจะใส่ไม่ได้ ให้เราถอดตัวนี้นะครับของตัว CD-ROM ตัวตัวเก่านะครับถอดตัวนี้ออก ถอดออกเลย อ่าน็อตไอตัวที่ไว้สำหรับยึดยึดน็อตนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ในตัวใหม่นะครับ เนี่ยนะครับเสร็จแล้ว แล้วก็ฮอนที่ใส่ตัวนี้นะครับฮาร์ดดิสก์แกะมาเลย นี่นะครับเป็น เอส เอส ดี SATA ครับ เวลาใส่ดูนี่นะครับไอตัวนี้เป็นเป็นตัวสล็อตมันนะสล็อตแบบมีอ่าเป็นสล็อตของตัวไฟกับตัวอ่าข้อมูลนะครับใส่มันตรงกันนี่นะครับ ความไปเลย แล้วรูดด้านล่างมันก็จะตรงกันนะครับ เดี๋ยวเรามาขันน็อตกันอีกทีหนึ่ง ตัว บล็อก CD-ROM ตัวนี้มันจะให้น็อตมาด้วยนะครับปกติแล้วมันจะให้น็อตมาสี่ตัวแล้วก็ไขควงเล็กอันหนึ่ง ไว้สำหรับขันนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วอันนี้ก็ใส่กลับได้เลยครับ นี่นะครับโอเคดันเข้ามานะครับฝาด้านนี้ก็จะเรียบไปเลย นะครับด้านนี้เรียบไปเลยส่วนนี้ รูน็อตมันก็จะตรงกันพอดีนะครับ นี่นะครับรูน็อตจะตรงกันพอดีเลยแล้วก็ขันน็อตกลับได้เลย ส่วนแรมนะครับแรมก็ ใส่ได้เลยง่ายๆนะครับเพราะมันมีว่างอยู่แล้วสล็อตหนึ่ง ใส่ก็ไม่มีอะไรมากครับใส่ไอ้ตรงเขี้ยวมันนะครับเห็นไหมครับมันจะมีเขี้ยวอยู่ดันไปปั๊บแล้วกดลงเลย เสร็จแล้วครับเรียบร้อยก็ปิดฝา แล้วเสร็จแล้วก็ไปเช็คใน BIOS เดี๋ยวเราลองเปิดเข้าไปดูว่าใน BIOS มันเห็น ฮาร์ดดิสก์หรือเปล่าแล้วก็เห็นแรมเพิ่มหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ในการเข้า BIOS ของ notebook Lenovo นะครับให้กดฟัง ฟังก์ชันนะครับโทษทีนะนี่นะครับให้กดฟังฟังก์ชันแล้วก็กด เอฟ สอง นะครับเพื่อจะเข้าไบ BIOS ของ notebook อ่า Lenovo นะครับอ่าเดี๋ยวลองมาลองดูก่อน กดเปิดเลยครับ แล้วก็ฟังก์ชัน นะครับเดี๋ยวพอมันขึ้นหน้าโลโก้ไม้กดฟังก์ชัน เอฟ สอง เลยครับ นี่ครับ โอเคครับพอเรากดฟังก์ชัน เอฟ สอง เสร็จแล้วนะครับมันก็จะเข้าไปในหน้าตัว BIOS แล้วนะครับทีนี้เรามาเช็คกันว่า ตัวเครื่องเห็นแรมเพิ่มไหมเห็นฮาร์ดดิสก์หรือเปล่านะครับ ตัวแรกเลยนะครับ System Memory นะครับตัวนี้มันเห็นเป็นแปดนะครับจากสี่กิก นะครับจากสี่ตอนนี้เห็นเป็นแปดแล้วนะครับแล้วก็ตัวฮาร์ดดิสก์ตอนนี้เห็นเป็นสองลูกนะครับตัวแรกจะเป็นฮาร์ดดิสก์ตัวเก่านะครับอ่าหนึ่งเทราไบต์นะครับและฮาร์ดดิสก์ตัวที่สองจะเป็นฮาร์ดดิสก์ตัวใหม่ของเรา KingMax เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบกิกนะครับเป็น เอส เอส ดี หลังจากนี้เราก็ไปลง Windows นะครับโดยตั้งบูตจากแฟลชไดรฟ์หรือจากอะไรก็ตามแต่ที่เพื่อนๆมี Windows อยู่นะครับแล้วก็บูตอ่าบูตจากตัว เหมือนของผมผมลงกับแฟลชแฟลชไดรฟ์นะครับก็สั่ง boot flash drive แล้วก็ตอนเลือกลงก็เลือกมาลงที่ตัว SSD แทนนะครับ แค่นี้เองเครื่องเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ในการ มาแนะนำกันในการอัปเกรด เครื่องที่เก่าแก่นะอีกตัวหนึ่งนะครับ Lenovo จี สี่สิบ แปดสิบ นะครับ แต่ยังโอเคอยู่เลยนะครับ ทุกอย่างยังโอเคอยู่เลย จอเจิงอะไรยังดีมากนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามผมด้วยอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะนำมาเสนอในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ